มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ วันนี้ได้ QSY ห้าสองศูนย์เก้า นะครับทำขบวนมานะครับ เมื่อคืนนี้รถสินค้าเยอะนะครับ มีทั้ง ห้าสามหนึ่ง ห้าหกศูนย์ ห้าห้าเก้า ห้าห้าหก นะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่งแปด นะครับ เมื่อคืนเยอะเลยครับรถสินค้า ตองห้าก็เพิ่งมาทีหลังเขานี่แหละครับ นอกนั้นไปหมดแล้วนะครับโอ้วันนี้ตองห้ายาวอยู่นะครับ ยาวครับตองห้าวันนี้